ตอบปัญหาก็เป็นอันพอสมควรนะครับ ต่อไปเราก็จะได้เรียน ขุททกนิกายธรรมบทมัคควรรคต่อไป นะครับในมัคควรรคนี้ มีวัตถุหรือเรื่องราวที่เป็นเหตุให้พระพุทธเจ้าได้ตรัสพระคาถาอยู่จำนวน สิบสอง เรื่องด้วยกันนะครับเมื่อเช้าเรียนไปหนึ่งเรื่องเรื่องภิกษุห้าร้อยรูปนะครับ ต่อไปเรื่องที่สองเรื่องที่สามแล้วก็เรื่องที่สี่นี่เป็นเรื่องที่ คล้ายๆกัน ก็เกิดกับภิกษุจำนวนห้าร้อยรูปเหมือนกันเลยนะ แต่ว่าพระพุทธองค์ทรงแสดงให้เหมาะกับท่านเหล่านั้นก็จะมีสามกลุ่มอนิจจลักษณะสูตรเนี่ยกลุ่มนี้ก็จำนวนเยอะเหมือนกัน ท่านเหมาะที่จะฟังคาถานี้ฟังธรรมเทศนาแบบนี้ ฟังแล้วก็ ดำรงอยู่ในอรหัตผลทั้งหมดเลย ทุกขลักษณะสูตรก็เหมือนกันนะอีกสูตรหนึ่ง นี่ทุกขลักษณะวัตถุเนี่ยก็เหมือนกันท่านเหล่านี้ควรที่จะฟังทุกขลักษณะพระพุทธองค์ก็ทรงแสดงทุกขลักษณะท่านเหล่านั้นก็ บรรลุตั้งอยู่ในอรหัตผลทั้งหมด ในวัตถุที่สี่อนัตตลักษณะวัตถุก็เหมือนกันเลยคือท่านเหล่านี้ ควรจะได้ฟัง อนัตตลักษณะพระองค์ก็ทรงแสดงเรื่องนี้ท่านเหล่านั้นทั้งหมด ดำรงอยู่ในอรหัตผลนะครับอันนี้นะ ในเอกสารหน้าที่หกสิบสี่นะครับ มี สามเรื่องต่อเนื่องกันเนี่ยคล้ายๆกันเดี๋ยวเราอ่านพร้อมกันเลยบาลีข้อสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดอนิจจลักษณวัตถุสองร้อยเจ็ดสิบแปดทุกขลักษณวัตถุสองร้อยเจ็ดสิบเก้าอนัตตลักษณวัตถุนะครับหลายท่านอาจจะเคยท่องแล้วอันนี้นะ ก็มา ฟังซ้ำนะครับมา เรียนซ้ำของเดิมซึ่งก็ดีแล้วเรียนซ้ำของเก่าที่เราคุ้นมันจะได้ง่ายๆบางอันไม่คุ้นมันยากนะครับ อ่าเดี๋ยวเราอ่านพร้อมกันก่อนนะครับสามวัตถุเลยนะครับ สัพเบสังขาราอนิจจาติ ยะดาปัญญายะปัสสติ อะถะนิพบินทติดุขเข เอสะมัคโค วิสุทธิยา สัพเบสังขาราดุขขาติ ยะดาปัญญายะปัสสติ อะถะนิพบินทติดุขเข เอสะมัคโค วิสุทธิยา สัพเบธัมมาอนัตตาติ ยะดาปัญญายะปัสสติ อะถะนิพบินทติดุขเข เอสะมัคโควิสุทธิยานะครับคาถานี้หลายท่านก็ท่องอยู่บ่อยๆนะครับก็อย่าลืมเอาไป กำหนดดูท่องดูสวดดูนะครับก็เป็นคาถาที่ แสดงถึงหลักทางด้านปฏิบัติวิปัสสนาเพื่อประกอบมรรคให้สมบูรณ์นะครับ เรามาดูคำแปลคร่าวๆก่อนของฉบับ มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะครับฉบับภาษาไทย อนิจจลักษณวัตถุเรื่องอนิจจลักษณะพระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่ภิกษุทั้งหลายดังนี้ ข้อสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเมื่อใดอริยสาวกพิจารณาเห็นด้วยปัญญาว่า สังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงเมื่อนั้นย่อมเบื่อหน่ายในทุกข์นั่นเป็นทางแห่งความบริสุทธิ์ นะครับและท่านก็มีฟุตโนตหนึ่งไว้ให้ ฟุตโนตหนึ่งตรงคำว่า ปัญญาเนี่ยเห็นด้วยปัญญาเนี่ยมันยังไงนะก็ดูฟุตโนตสักนิดหนึ่ง คำว่าเห็นด้วยปัญญาหมายถึงเห็นด้วยวิปัสสนาปัญญาก็คือเจาะจง ปัญญานี้เป็นคำกลางๆแต่ในที่นี้เจาะจงเอาวิปัสสนาปัญญานั่นเองนะครับ ใช้คำทั่วไปแต่ความหมายเจาะจงนะครับ ต่อไปวัตถุที่สามทุกขลักษณะวัตถุเรื่องทุกขลักษณะ พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่ภิกษุทั้งหลายดังนี้ข้อสองร้อยเจ็ดสิบแปด เมื่อใด อริยสาวกพิจารณาเห็นด้วยปัญญาว่า สังขารทั้งหลายทั้งปวงเป็นทุกข์เมื่อนั้นย่อม หน่ายในทุกข์นั่นเป็นทางแห่งความบริสุทธิ์ วัตถุที่สี่เรื่องที่สี่อนัตตลักษณะวัตถุเรื่องอนัตตลักษณะ พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่ภิกษุทั้งหลายดังนี้ข้อสองร้อยเจ็ดสิบเก้า เมื่อใดอริยสาวกพิจารณาเห็นด้วยปัญญาว่าธรรมทั้งหลายทั้งปวงเป็นอนัตตาเมื่อนั้นย่อมหน่ายในทุกข์นั่นเป็นทางแห่งความบริสุทธิ์อย่างนี้นะครับ อ่าทีนี้ก็มาดูบาลี แต่ละคำแต่ละคำนะครับจะได้เข้าใจชัดเจน นะก็จะมีอนิจจลักษณะวัตถุนะ เรื่องอนิจจนี่แปลว่าไม่เที่ยงนะครับก็คือไม่คงที่ไม่คงทน ลักษณะเนี่ยหมายถึงลักษณะสามัญทั่วไปลักษณะมันจะมีสองแบบก็คือมีวิเศษลักษณะลักษณะพิเศษเฉพาะตัวเฉพาะตัวไปกับสามัญญลักษณะคำว่าลักษณะในที่นี้หมายเอาสามัญญลักษณะนะครับลักษณะสามัญก็คือไม่เที่ยงสามัญของ สัพเพสังขาราเป็นลักษณะสามัญของสังขารทั้งปวงนั่นเองนะครับ สามัญญลักษณะลักษณะเสมอกันนะครับ เรื่องอนิจจลักษณะนะครับ สัพเพสังขาราอนิจจาติยะดาปัญญายปัสสติอัฏฐนิพพินติดุขเขเอสะมัคโควิสุทธิยายะดาในการใดนะ ภิกษุหรือว่านักปฏิบัตินักวิปัสสนาหรือพระโยคาวจรพระอริยเจ้าทั้งหลายนี่นะ ย่อมเห็น ด้วยปัญญานะปัสสติย่อมเห็นด้วยปัญญานะครับเครื่องมือในการเห็นก็คือปัญญาปัญญาทำกิจในการเห็น ซึ่งการจะเห็นสัพเพสังขาราอนิจจาเนี่ย ตัวที่ทำกิจแบบเอาแบบเจาะจงเนื่องจากปัญญามีหลายชั้นก็คือวิปัสสนาปัญญา การเห็นแบบชั้นสูงนี่ก็จะมีปัญญาสองชั้นก็คือวิปัสสนาปัญญากับมรรคปัญญาวิปัสสนาปัญญาจะเห็นไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่เป็นตัวไม่เป็นตนมรรคปัญญาจะเห็นทุกข์เห็นทุกขสมุทัยเห็นทุกขนิโรธะเห็นทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา แต่บางทีท่านอาจจะใช้คำว่าปัญญาอย่างเดียวกันนั่นแหละแต่ว่า เวลาเจาะจงก็ใส่ชื่อ บ่งลักษณะพิเศษเข้าไปนะครับฉะนั้นปัญญาชั้นสูงนี่จะมีอยู่สองแบบนี่แหละก็คือวิปัสสนาปัญญา กับมรรคปัญญาวิปัสสนาปัญญาเห็น สังขารทั้งหลายโดยความเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่เป็นตัวเป็นตนเพื่อให้เกิดความเบื่อหน่ายคลายกำหนัด ส่วนมรรคปัญญา เห็นทุกข์เห็นสมุทัยนิโรธมรรคเพื่อ ทำลายกิเลสโดยสิ้นเชิงนะเพื่อสิ้นอาสวะอย่างนี้นะครับก็ เป็นปัญญาสองชั้นนะปัญญาสองระดับแบบเอานี้แบบระดับสูงนะถ้าจะขยายละเอียดลงไปก็โอ้ ระดับปัญญาเนี่ย เป็นระดับเป็นขั้นเป็นขั้นก็มีอีกเยอะเลยนะครับ อ่ามาดูนะครับเมื่อใด บุคคลหรือพระอริยเจ้าเนี่ยย่อมเห็น ด้วยปัญญาว่าสัพเบสังขาราสังขารทั้งหลายทั้งปวง สังขารทุกๆชนิดไม่เหลือแม้แต่สังขารใดสังขารหนึ่งเลยสังขารก็คือขันธ์ห้าทั้งหมดเลยขันธ์ห้าทั้งหมด สังขาร คือขันธ์ห้านี่แหละทั้งหมดเลยเป็น สังขารทุกประการไม่มีสักขันธ์ใด ไม่ว่าจะหยาบละเอียดซามประณีตไกลใกล้อย่างไรทุกขันธ์เลยนะ ทั้งหมดเลยอนิจจาเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงเป็นสิ่งที่ ไม่คงอยู่ตลอดไม่คงที่ไม่ยั่งยืนมีภาวะเกิดขึ้นแล้วต้องเสื่อมต้องสลายไปเป็นธรรมดาเป็นภาวะที่เกิดที่ดับมีความแปรปรวนดำรงอยู่ชั่วคราวอะไรก็แล้วแต่นะ อนิจจะเนี่ยความหมายก็ แล้วแต่มุมมองประกอบเข้าไปแต่รวมๆอยู่ในนี้แหละอยู่ในนี้ก็คือมันไม่คงอยู่ตลอดนั่นแหละนะ ของอดีตก็ดับไปที่อดีตนั่นแหละมันไม่อยู่มาจนถึงปัจจุบันหรอกนะ ของวันนี้ก็จะดับวันนี้แหละนะไม่อยู่ไปจนถึงพรุ่งนี้หรอกอะไรประมาณนี้นะครับของ ในตอนนี้ตอนยืนนี่ก็ดับตอนยืนนี่แหละไม่ไปตอนเดินหรอกอย่างเงี้ยนะครับอนิจจะคือแบบนี้นะลักษณะสามัญของสังขารทั้งปวงเมื่อใดเห็นด้วยปัญญาเมื่อนั้นยะดาก็คือเมื่อที่เมื่อตอนที่เห็นนั่นแหละพอเห็นปุ๊บก็เป็นอย่างนี้เลยก็จะย่อมเบื่อหน่ายในทุกข์นะเบื่อหน่ายในทุกข์นะทุกข์เนี่ย ก็เนื่องจากขันธ์ห้ามันไม่เที่ยงทุกข์ก็คือ เบื่อหน่ายในการบริหารขันธ์ห้าที่มันไม่เที่ยงอยู่เนี่ยบริหารยังไงมันก็ไม่เที่ยงอยู่ดีบริหารยังไงมันก็แก่เจ็บตายอยู่ดีนะ ก็จะ เบื่อหน่ายในทุกข์อันเนื่องมาจากการบริหารขันธ์นั่นเองนะทุกข์หลักของวัฏฏะสงสารก็คือการบริหารขันธ์นะทุกท่านก็คงจะซาบซึ้งแล้วทุกข์ในการบริหารขันธ์เนี่ยกว่าจะบริหารมารอดจนถึงตอนนี้นะ ก็โอ้ยนะหมดเงินหมดทอง หมดโอ้ยไปเยอะเลยบางท่านมีทั้งสามีมีทั้งลูกมีทั้งสุนัขทั้งแมวทั้งโน่นนี่นั่นโอ้ยกว่าจะรอดไปแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยหายใจแทบไม่สิ้นนะหายใจหายใจ เหน็ดเหนื่อยลำบากเหลือเกินทีนี้ขันตัวเองนี่แหละเดี๋ยวแก่ลงอีกอะไรอีกโอ้ลำบากลำบนนะอันนี้แหละก็คือเบื่อหน่ายในทุกข์คือการบริหารขันเนี่ย นะครับเบื่อหน่ายในทุกข์นะฉะนั้นคนแบบนี้ท่านที่เป็นแบบนี้ท่านก็จะไม่อยากจะมีขันธ์ห้าอีกเพราะว่าเหนื่อยที่ต้องบริหารขันธ์นู่นนี่นั่นหลากหลาย จะดูแลมันดียังไงมันก็เรื่องของมันเนี่ยมันธรรมชาติมันนะอย่างนี้นะครับ เอสะมัคโควิสุทธิยานะ พอเบื่อหน่ายในทุกข์แล้วจิตก็จะ โน้มเอียงไปทางนิพพานพอมีความเบื่อหน่ายนี้ก็จะมีฉันทะ นะมีศรัทธา จิตก็มีความมั่นคงไปนะคือมีสมาธิ ไปทางนิพพานแล้วนะไปนิพพาน ครับมันจะคู่กัน ระหว่างเบื่อทุกข์กับมีฉันทะมีศรัทธาสมาธิไปนิพพานถ้าไม่เบื่อทุกข์จิตมันจะฟุ้งซ่านมันไม่เป็นสมาธิเพราะว่าทุกข์มันคือพวกเนื่องอยู่กับกามคุณมันจะทำให้จิตฟุ้งซ่านนะครับนะอันนี้ฉะนั้นจะต้องเบื่อหน่ายทุกข์นั่นแหละ นะพวกฉันทะ ก็คือ กตุกามยตาฉันทะกุศลธรรมฉันทะศรัทธา สมาธิก็จะมั่นคงไปทางนิพพานอย่างนี้เอสะ มัคโควิสุทธิยานั่นเป็นมรรคเพื่อความบริสุทธิ์อันนี้แหละเป็นมรรคนะตัวนี้นะเป็น เหตุให้เกิดมรรคมรรคก็คืออริยมรรคตรงนี้นะครับเป็นอริยมรรค นะอันนี้เป็นมรรคหมายถึงเป็นเหตุเป็นเหตุฉะนั้นวิปัสสนานี่มันเป็นเหตุให้เกิด อริยมรรคเพราะวิปัสสนามันทำให้เกิดวิปัสสนาสัมมาทิฏฐิ ซึ่งเป็นหัวหน้าขององค์มรรคนะครับพอเป็นหัวหน้าขององค์มรรคพอได้หัวหน้ามาแล้ว ลูกน้องต่างๆก็ จะประกอบรวมเข้ามาจนถ้าสมบูรณ์แล้วก็ จะมีนิพพานเป็นอารมณ์เป็นไปเพื่อความบริสุทธิ์ต่อไปบริสุทธิ์จากกิเลสต่างๆนั่นแหละ จึงว่าเอสะมัคโควิสุทธิยานั่นเป็นมรรค เพื่อความบริสุทธิ์หรือเป็นวิสุทธิมรรคอย่างนี้ก็ได้นะครับก็คือเป็น แนวทางหรือเป็นอุบายทำให้เกิดอริยมรรคนั่นเองนะครับวิปัสสนาทำให้เกิดอริยมรรคนั่นแหละอย่างนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นทุกขลักษณะวัตถุนะครับก็จะคล้ายๆเดิมนะเปลี่ยนแต่ สามัญลักษณะตอนต้นเท่านั้นเองนะก็คือ สัพเบสังขาราดุขขาติยดาปัญญายปัสสติอัฏฐนิพพินติดุขเขเอสะมัคโควิสุทธิยา เมื่อใดบุคคลหรือพระอริยเจ้าพระโยคาวจรเนี่ยนะครับ ย่อมเห็นด้วยปัญญาว่าสังขารทั้งหลายทั้งปวงเป็นทุกข์นะเป็นสิ่งที่ถูกบีบคั้นด้วยความเกิดและความดับถูกกดดันฝืนขัดแย้งในตัวเองเป็นภาวะที่ไม่สมบูรณ์มีความบกพร่องในตัวเอง ให้ความไม่เต็มอิ่มไม่สมอยากแก่ผู้อยากเนี่ยนะผู้อยากก็คือตัณหาเนี่ยอยากไม่รู้จักจบจากสิ้นหรอกตัณหาเนี่ยเพราะว่า ไอ้ตัวสังขารนี่มันไม่สมบูรณ์แบบนะพอมันไม่สมบูรณ์แบบก็ มันก็ไม่สมอยากเงี้ยมันมันอยากยังไงมันก็ไม่สมอยากก็ดีนะได้เท่าไรมีเท่าไร อะไรเท่าไรนะจนล้นฟ้าล้นแผ่นดินไปมันก็ไม่เต็มอยากก็ดีมันอย่างเงี้ยเป็นซะอย่างเนี้ยนะครับอันเนี้ย แล้วก็เมื่อเป็นเช่นนี้ก็แน่นอนว่าก่อให้เกิดความทุกข์นานาประการแก่ผู้ที่ไปอยากและไปยึดนั่นแหละนะครับก็เลยเรียกว่าสังขารทั้งหลายทั้งปวงเป็นทุกข์นะเป็นสิ่งที่บีบคั้นทำให้ทนได้ยากทนไม่ไหว ทั้งตัวสภาพมันเองทั้งตัวฝืนอกฝืนใจเนี่ยนะ นะเป็นที่ตั้งเป็นวัตถุแห่งทุกข์นานาประการรวมทั้งมันเป็นปฏิปักษ์ต่อความสุขนะเพราะคนต้องการความสุขเนาะแต่สังขารเนี่ยมันมันปฏิปักษ์เลยนะมันไม่ใช่ ตัวความสุขนั่นเป็นตัวความทุกข์นะครับเนี่ยโดยสามัญมันเป็นอย่างนั้นนะครับตัวความสุขหรือสภาวะที่ มีลักษณะสุขก็มีแต่นิพพานอย่างเดียวเลยมันก็เรียกว่าโอ้โหมันเจ็บปวดมากประมาณนั้นนะนี่คือลักษณะของทุกข์เมื่อเห็นด้วยปัญญาก็จะเป็นอย่างนี้ ถ้าเห็นด้วยปัญญาเมื่อนั้นนะครับก็จะเบื่อหน่ายในการบริหารทุกข์นั่นแหละ เมื่อนั้นย่อมเบื่อหน่ายในทุกข์นั่นเป็นทางแห่งความบริสุทธิ์แบบเดียวกันเลยนะครับก็เป็นวิปัสสนาอีกแง่มุมหนึ่งนะครับนะ ความหมายทุกอย่างก็เหมือนกันเปลี่ยนแต่ ปัญญารู้ชัดเจนในประเด็นใดในสามัญญะข้อไหนเท่านั้นเองอันนี้พระองค์แสดงแก่ภิกษุสามกลุ่มนะกลุ่มละห้าร้อย ห้าร้อยเลยนะเดี๋ยวจะเล่านิทานให้ฟัง นะ ต่อไปเรื่องที่สี่อนัตตลักษณะวัตถุนะครับก็จะเป็นการแสดงถึงอนัตตลักษณะสัพเบธัมมาอนัตตาติยดาปัญญายปัสสติอัฏฐนิพพินติดุขเข เอสะมัคโควิสุทธิยา เมื่อใดพระอริยเจ้า หรือบุคคลเห็นด้วยปัญญาว่า สัพเบธัมมาอนัตตาธรรมทั้งหลายทั้งปวง ไม่เป็นตัวไม่เป็นตนนะอัตตา หรือนัตถิอัตตา ไม่มีตัวไม่มีตน นะอัตตาก็ได้ ถ้านะอัตตาให้แปลว่าไม่เป็นตน หรือไม่เป็นตัว อย่างนี้ นัตถิอัตตาให้แปลว่าไม่มีไม่เป็นกับไม่มีก็ได้ทั้งสองแบบนะแต่ว่าแยกศัพท์ออกมาคนละแบบ นะอัตตาไม่เป็นตัวไม่เป็นตนนัตถิอัตตาไม่มีตัวไม่มีตนนะครับที่ว่าไม่มีตัวไม่มีตนมันเป็นยังไงก็ไม่มีตัวตนจริงแท้ไม่มีเจ้าของครอบครองที่จะสั่งบังคับให้เป็นนั่นเป็นนี่ซ้ายหันขวาหันจงเป็นอย่างนั้นเถิดอย่าได้เป็นอย่างนี้เลยอะไรก็อย่างนี้นะไอ้ซ้ายหันขวาหันไม่ได้ไม่เป็นไปในอำนาจจงอย่าแก่จงอย่าตายอะไรพวกนี้ก็ไม่ได้นะมันเป็นของที่ไม่มีเจ้าของมันเป็นของว่างก็เพราะว่ามันมันมีแต่ว่ามันก็ว่างจากความจริงแท้นะไม่มีตัวตนจริงแท้เพราะมันไม่เที่ยงนะครับมันเป็นของไม่มีเจ้าของครอบครอง มันเป็นตามเงื่อนไขอยากได้มันก็ต้องสร้างเงื่อนไข แต่ว่ามันก็ไม่มีจริงจังอีกแล้วทีนี้มันก็วนไปวนมานะครับ ไม่เป็นไปในอำนาจแล้วก็ขัดแย้งต่ออัตตาตัวตน นะครับอันนี้ก็คืออนัตตลักษณะนะ ก็ ชุดนี้ทุกท่านคงจะคุ้นเคยดีอยู่แล้วฉะนั้นก็ไม่ต้องอธิบายไปมากเกินไปนะก็ทุกท่านคงทราบความหมายดีอยู่แล้วนะครับก็อย่าลืมพากันไปสวดท่องบ่อยๆเป็นอารมณ์ของวิปัสสนาปัญญานะครับ นะ ทีนี้เพื่อจะได้เข้าใจ เนื้อหาตรงนี้ได้ ชัดยิ่งขึ้นนะครับก็จะได้เล่านิทานให้ฟังนะครับนิทานก็พระพุทธเจ้าของเราก็แสดงตามความเหมาะสมนั่นเองนะครับ เรื่องที่สองนะครับ เรื่องภิกษุห้าร้อยรูปอื่นอีก พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวันทรงปรารภภิกษุห้าร้อยรูป ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่าสัพเบสังขาราอนิจจาติเป็นต้น ดังได้สดับมาภิกษุเหล่านั้นเรียนกรรมฐานในสำนักพระศาสดาแล้ว แม้ภาคเพียรพยายามอยู่ในป่าก็ไม่สามารถบรรลุพระอรหันต์จึงคิดว่า เราจะเรียนกรรมฐานให้วิเศษยิ่งขึ้นดังนี้แล้วได้ไปสู่สำนักพระศาสดา พระศาสดาทรงพิจารณาว่า กรรมฐานอะไรน้อแลเป็นที่สบายแก่ภิกษุเหล่านี้ จึงทรงดำริว่า ภิกษุเหล่านี้ในกาลแห่งพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่ากัสสปะ ตามประกอบแล้วในอนิจจลักษณะสิ้น สองหมื่น ปี เพราะฉะนั้นการแสดงคาถาประกอบด้วยอนิจจลักษณะนั่นแลแก่เธอทั้งหลาย สักหนึ่งคาถาย่อมควรดังนี้แล้ว จึงตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายสังขารแม้ทั้งปวงในภพทั้งหลายมีกามภพเป็นต้นเป็นสภาพไม่เที่ยงเลยเพราะมีลักษณะว่ามีแล้วไม่มีดังนี้แล้วจึงตรัสพระคาถานี้ว่า สัพเบสังขาราอนิจจาติยะดาปัญญายปัสสติอะถะนิพบินทติดุขเขเอสะมัคโควิสุทธิยาแปลความว่า เมื่อใดบัณฑิตย่อมเห็นด้วยปัญญาว่าสังขารทั้งปวงไม่เที่ยงเมื่อนั้นย่อมหน่ายในทุกข์ความหน่ายในทุกข์นั่นเป็นทางแห่งความหมดจดดังนี้ ในเวลาจบเทศนาภิกษุเหล่านั้นตั้งอยู่ในพระอรหัตผลแล้วเทศนาได้สำเร็จประโยชน์แม้แก่บริษัทที่ประชุมกันแล้วดังนี้แล นะนี่ก็เป็น ชุดคาถาที่กล่าวถึงสัพเบสังขาราอนิจจานะก็แสดงให้เหมาะกับ ท่านภิกษุทั้งหลายกลุ่มนี้ที่ท่านมีบารมีพร้อมจะบรรลุแล้วนะเรียนกรรมฐานจากพระพุทธเจ้าโดยตรงทีเดียวนะแล้วก็ไปปฏิบัติแบบปฏิบัติก็ถูกเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยแต่ไม่บรรลุนะจริงๆก็คือยังไม่ถึงเวลานั่นเองนะองค์มรรคต่างๆยังไม่สุกงอมพร้อมมูลก็เลยมาเฝ้าพระพุทธเจ้าคิดว่าเอ๊ะจะ ฟังธรรมะรับกรรมฐานให้ยิ่งยิ่งขึ้นจะเอาไปปฏิบัติต่อว่างั้นพระพุทธเจ้าก็เห็นแล้วโอ้ท่านเหล่านี้ จะเป็นพระอรหันต์แล้วแต่ว่าจะใช้คำอะไรดีพระองค์ก็ทรงทราบว่าท่านเหล่านี้ ได้ประกอบพิจารณาธรรมะในเรื่องอนิจจลักษณะเป็นเวลา สองหมื่น ปีในสมัยพระพุทธเจ้ากัสสปะนะท่านเหล่านี้เคยบวชในสมัยพระพุทธเจ้ากัสสปะปฏิบัติอยู่ สองหมื่น ปีไม่ได้บรรลุนะมาบรรลุในยุคสมัยของพวกเรานะพวกเราตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าประกอบอนิจจลักษณะเป็นต้นเนี่ยได้กี่ปีแล้วนะ ของท่านเหล่านั้น สองหมื่น ปีนะ อย่างนี้นี่ยังไม่นับถึงสมัยพระพุทธเจ้าก่อนๆอีกก็อาจจะมีเยอะนะแต่ว่าเล่าไว้เท่านี้ก็ เยอะแล้วนะเยอะแล้วก็แสดงว่าทุกอย่างก็เป็นไปตามเงื่อนไขตามเหตุตามปัจจัยนะทุกท่านก็ทำเหตุเอาก็แล้วกันนะครับ นี่ก็เรื่องที่หนึ่งเรื่องการเห็นด้วยปัญญาว่า สังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง ต่อไปแม้ในพระคาถาที่สองเรื่องก็อย่างนั้นเหมือนกัน ก็ในการนั้นพระผู้มีพระภาคทรงทราบความที่ภิกษุเหล่านั้น ทำความเพียรในอันกำหนดสังขารโดยความเป็นทุกข์แล้วตรัสว่าภิกษุทั้งหลายขันธ์แม้ทั้งปวงเป็นทุกข์แท้เพราะมีลักษณะว่าถูกทุกข์บีบคั้นดังนี้แล้วจึงตรัสพระคาถานี้ว่า สัพเบสังขาราดุขขาติยะดาปัญญายปัสสติอะถะนิพบินทติดุขเขเอสะมัคโควิสุทธิยาแปลว่า เมื่อใดบัณฑิตย่อมเห็นด้วยปัญญาว่าสังขารทั้งปวงเป็นทุกข์เมื่อนั้นย่อมหน่ายในทุกข์ ความหน่ายในทุกข์นั่นเป็นทางแห่งความหมดจดดังนี้ ภิกษุเหล่านั้นก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์เช่นเดียวกันนะกลุ่มที่สองเนี่ยนะเรื่องราวก็คล้ายๆเดิมนะครับเพราะว่าผู้ไปรับกรรมฐานจากพระพุทธเจ้าแล้วไปปฏิบัติก็มีหลายกลุ่มเหลือเกินนะท่านกลุ่มที่สองนี้ พระพุทธเจ้าพิจารณาดูแล้วท่านเหล่านี้ก็ เคยใส่ใจหรือปฏิบัติพิจารณาในแง่ทุกข์นะมองในแง่เป็นทุกข์อยู่เอาเรื่องทุกข์นี้มาเป็นกรรมฐานทางด้านปัญญาพิจารณาอยู่ สองหมื่น ปีนั่นนะนะอันนี้เฉพาะในสมัยพระพุทธเจ้ากัสสปะเท่านั้นนะยังไม่นับถึงตอนอื่นๆนะครับ พระพุทธเจ้าก็เลยได้ตรัสพระคาถานี้เรียกว่าเหมาะกับท่านเหล่านั้นโดยเฉพาะนะครับอย่างนี้นะ ต่อไปแม้พระคาถาที่สามก็เหมือนกัน นะพระผู้มีพระภาคทรงทราบความที่ภิกษุเหล่านั้นเป็นผู้ตามประกอบแล้ว ในอันกำหนดสังขารโดยความเป็นอนัตตาในกาลก่อนอย่างสิ้นเชิงแล้ว ตรัสว่าภิกษุทั้งหลายขันธ์แม้ทั้งปวงเป็นอนัตตาแท้เพราะมีลักษณะว่าไม่เป็นไปในอำนาจดังนี้แล้วจึงตรัสพระคาถานี้ว่าสัพเบธัมมาอนัตตาติยะดาปัญญายปัสสติอะถะนิพบินทติดุขเข เอสะมัคโควิสุทธิยาแปลความว่า เมื่อใดบัณฑิตย่อมเห็นด้วยปัญญาว่าธรรมทั้งปวงเป็นอนัตตาเมื่อนั้นย่อมหน่ายในทุกข์ความหน่ายในทุกข์นั่นเป็นทางแห่งความหมดจดดังนี้ ภิกษุเหล่านั้นก็ดำรงอยู่ตั้งอยู่ในพระอรหันตผล เทศนาได้สำเร็จประโยชน์แม้แก่บริษัทผู้ประชุมกันดังนี้แล นะครับนี่ก็ มีเพิ่มมาอีกสามเรื่องในตอนบ่ายนะก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ การพิจารณาด้วยวิปัสสนาปัญญาเรื่อง สัพเพสังขาราอนิจจา นี่เรื่องหนึ่งสัพเพสังขาราทุกขา นี่อีกเรื่องหนึ่งสัพเพธัมมาอนัตตานี่อีกเรื่องหนึ่งนะครับนะ เมื่อใดที่เห็นด้วยวิปัสสนาปัญญาแบบนี้นะเห็นความเป็นจริงเห็นสามัญญลักษณะ ของสิ่งต่างๆอย่างนี้นะครับเมื่อนั้นก็จะย่อมเบื่อหน่ายในทุกข์ก็คือในการบริหารทุกข์มีขันธ์ห้ามาเนี่ยก็ ขันธ์ห้ามันเป็นตัวทุกข์ต้องบริหารดูแลไปด้วยความยากลำบากนะฉะนั้นคนที่เข้าใจตรงนี้แล้ว ก็จะไม่ยินดีในชีวิตใหม่เพราะชีวิตก็คือทุกข์นะคือขันธ์ห้ามารวมกันเรียกว่าชีวิตมารวมกันไม่ได้จะมีตัวมีตนมีเรามีเขาให้ไปเสวยผลอะไรที่ไหนมันไม่มีเลยมีแต่ขันธ์ห้ามาเกิดมาดับอยู่นะแล้วก็บริหารนี่ก็ไม่ใช่เรื่องสนุกไม่ใช่เรื่องเล่นๆการเกิดทุกครั้งมันก็ทุกทุกครั้งตายเนี่ยก็ไม่ใช่ จะสบายหัวเราะหรือว่าสนุกสนานที่ไหนก็มีแต่เจ็บปวดกันทั้งนั้นนะอย่าว่าแต่ตายเลยเอาแค่โควิดเนี่ยพวกเราก็โอ้โหใจสั่นหลายท่านก็ไม่กล้าออกจากบ้านจะออกจากบ้านทีก็ทั้งฉีดทั้ง ทาทั้งอะไรต่อมีอะไรถ้ามีลูกหลานไปด้วยนี่โอ้โห นะต้องเป็นห่วงเป็นใยเนี่ยเขาจะเปิดหน้ากากหายใจ โอ้ยห้ามเปิดต้องแอลกอฮอล์ต้องโอ้โหนะ ลำบากมากเหลือเกินนะอันนี้พิจารณาดูแล้วก็ การบริหารทุกข์บริหารขันธ์เนี่ยลำบากมากนี่ขนาดขันธ์มนุษย์นะเนี่ยแล้วมนุษย์ยุคนี้ด้วยนะที่มีเครื่องอำนวยความสะดวกโอ้โหเยอะไปหมดเลย อำนวยจนไม่รู้จะอำนวยยังไงแล้วนะก็ยังหนักขนาดนี้ ถ้าไปถึงยุคสมัยที่ข้าวยากหมากแพงหรืออื่นๆก็โอ้โหลำบากกว่านี้เยอะ ยิ่งเป็นสัตว์อบายก็ลำบากกว่านี้เยอะลงไปอีกโอ้โห นะไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับทำนองนี้ อันนี้แหละ ผู้ที่เห็นความเป็นจริงแล้วก็จะได้เบื่อหน่ายในทุกข์ก็การเบื่อหน่ายในทุกข์เนี่ย จิตก็จะโน้มเอียงไปถึงภาวะอีกภาวะหนึ่งซึ่งเราก็ได้ยินได้ฟังมาเป็นประจำแล้วก็คือภาวะที่ไม่มีขันธ์ห้าไม่มีทุกข์เป็นความไม่เกิดของขันธ์ห้าความไม่เกิดของทุกข์ไม่เกิดของจิตไม่เกิดของวิญญาณอะไรพวกนี้แหละไม่เกิดของพวกนี้นะครับก็คือพระนิพพานนั่นเองซึ่งอันนี้เราได้ยินมาแล้วนะ พอได้ยินมาแต่ว่าบางทีใจมันยังไม่ไปแต่ถ้ามาวิปัสสนาเบื่อหน่ายในทุกข์ มันก็จะใจมันก็จะโน้มเอียงไปทางนิพพานแล้วก็รู้อยู่แล้วว่าทางไปนิพพานคือมรรคแปดก็จะเกิดฉันทะพอใจในการดำเนินไป นะมีศรัทธามั่นคงผู้ไปถึงก่อนเราก็มีเยอะแยะแล้วนะครับอย่างนี้ แล้วก็จิตใจก็มีสมาธิเพิ่มพูนยิ่งขึ้น นะทำมรรคให้สมบูรณ์ต่อไปอันนี้แหละคือมรรคแห่งความบริสุทธิ์ทำให้เกิดอริยมรรคขึ้นนั่นเองอย่างนี้นะครับ ฉะนั้นในช่วงบ่ายนี้นะครับก็ได้ตอบคำถามของคุณหมอเอี้ยงนะหนึ่งคำถามนะครับแล้วก็ได้ อธิบายใน มัคควรรคเพิ่มมาอีกสามวัตถุสามเรื่องด้วยกันแต่เป็นเรื่อง ที่เรียกว่าทุกท่านก็คงคุ้นเคยกันอยู่นะแล้วก็เรื่องก็เป็นเพียงเรื่องสั้นๆพระพุทธเจ้าแสดงให้เหมาะกับ นักกรรมฐานเลย ก็คือท่านเหล่านั้นก็เป็นนักกรรมฐานและที่ท่านมากันเนี่ยก็รับกรรมฐานจากพระพุทธเจ้านะไปปฏิบัติไม่ใช่รับจากใครรับจากพระพุทธเจ้าโดยตรงเลย นะเรียกว่าพระองค์สอนพอจะบรรลุอรหันต์ไปปฏิบัติอ่ะไม่บรรลุก็กลับมาพระพุทธเจ้าก็เทศให้เหมาะเลยนะก็ท่านเหล่านั้นก็ได้บรรลุพระอรหันต์ทั้งหมด ฉะนั้นสี่เรื่องในมัคควรรคเนี่ยก็ ปัญจสตภิกขุวัตถุเรื่องแรกเนี่ยเรื่องมรรคแปดก็ได้บรรลุไปเยอะแล้ว เรื่องสัพเพสังขารานิจจาก็ บรรลุไปเยอะนะ สัพเพสังขาราทุกขาก็บรรลุไปเยอะเลยตั้งอยู่ในอรหันต์ทั้งนั้นเลย สัพเพธัมมานัตตาก็ตั้งอยู่ในอรหัตผลนะอย่างนี้นะครับฉะนั้นคำสอนเหล่านั้น ก็ดำรงมาจนถึงพวกเรานี่แหละพวกเราก็พลอยได้รับประโยชน์ตามกำลังตามสมควรไปนะครับ เอาละบรรยายวันนี้ก็คงพอสมควรแก่เวลาเท่านี้นะครับ อนุโมทนาทุกท่านครับ